ฮานอยเวียดนามวันนี้เนาะให้เด่นสี่และหกนะคะสี่และหกตัวเจาะค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก
เตือน วิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากบุคคลใดที่ปรากฏในภาพหรือวิดีโอนี้ ไม่ต้องการให้นำเสนอหรือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล กรุณาแจ้งแอดมินเพจและทางเพจไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากแชร์ฝากไลค์หน่อยเนาะ เดี๋ยวรอกันสักครู่นะคะ ผลย้อนหลังเมื่อวานนะคะ ใครที่ตามเนาะก็เข้าฮานอยพิเศษเนาะ ฮานอยพิเศษนะคะ เข้าสองตัวตรงเนาะ สองห้านะคะ ใครรูดห้ารูดเจ็ดได้หมดนะเมื่อวาน ใครเข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์หน่อยนะคะ แชร์เข้ากลุ่มก็ได้หน้าเฟซตัวเองก็ได้ค่ะ เอาไว้ดูย้อนหลังนะ ฮานอยเวียดนามวันนี้เนาะให้เด่นสี่และหกนะคะ สี่และหกตัวเจาะค่ะ สี่ หนึ่ง สี่ สาม สี่ ห้า สี่ หก หก ศูนย์ หก สาม หก เจ็ด หก แปด ห้า สี่ หก เจ็ด แปด ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด สี่ ลาวนะคะ เด่นสามกับเจ็ดนะ สามและเจ็ดนะ ตัวเจาะค่ะ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด แปด
กติกาการให้คะแนน สาม ตัวตรง สองร้อยห้าสิบ แต้ม สาม ตัวโต๊ด ห้าสิบ แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน สี่ ตัว สอง ตัวตรง ยี่สิบห้า แต้ม สอง ตัวกลับ สิบสอง แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน แปด ตัว วิ่งบน สาม แต้ม วิ่งล่าง สี่ แต้ม การให้คะแนนเป็นไปตามความเสี่ยงทางคณิตศาสตร์ ที่ผ่านการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ